น่าอยู่ทุกคนถึงจะเป็นแบบว่าเหมือนจะเป็นแบบ เรียกว่าอยู่บ้านนอก แต่บ้านช่องเขาก็น่าอยู่นะ บ้านเมืองเขาก็น่าอยู่มันไม่ได้ลำบากแร้นแค้นอะไร มากมาย วันนี้เราพาทัวร์ 1 ทุ่มครึ่งจ้าเพื่อนๆบรรยากาศวันนี้ ท้องฟ้า 1 ทุ่มครึ่งก็แบบเลิศสแมนแตนมาก <laughs> เลิศมากบรรยากาศดีดี ธรรมชาติวันนี้พามาเลาะแบบว่า ไม่ได้มีธุระอะไรนะคะ พามาขับรถ เล่นๆ ดูธรรมชาติสวยๆ บรรยากาศ ยามเย็น ทุ่มครึ่งนะคะ ทุ่มครึ่ง สวยมาก โอ้ด้านนู้นจะเป็นทะเลสาบ ดู ถนนหนทาง เดนมาร์กก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เป็นคลื่นเป็นเนินอย่างนี้แหละค่ะ ดู <laughs> เขาจะเป็นประเทศที่มีคลื่นเล็กคลื่นน้อยเนินเล็กเนินน้อยเยอะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่เขาไม่มีภูเขาแบบภูเขาสูงใหญ่เหมือนบ้านเรา เขาจะเป็นเนินค่ะ เป็นเนินเป็นคลื่นเป็นเนิน เขาจะไม่ค่อยมีพื้นที่เรียบสักเท่าไหร่ อันนี้ป่าข้าวโพด ป่าข้าวโพดเขาปลูกข้าวโพดกัน เขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยเนาะทุกคนเนาะเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยค่ะ เดี๋ยวเขาปลูกข้าวโพด เดี๋ยวเขาปลูกข้าว เดี๋ยวเขาปลูกอะไรอย่างเงี้ย เขาจะไม่ค่อยซ้ำ บ้าน ของผู้คนก็จะอยู่ลายไปเรื่อยๆ อยู่กันแบบ private อยู่กันแบบเขา ส่วนตัวเนาะ นี่ นี่เข้าไปในนั้น ก็บ้าน ดูดูดู ชอบจัง ดูท้องฟ้าสิ เลิศไหมล่ะ ดูนะ ท้องฟ้า เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหม โอ้ เข้าไปนี่สวยมาก ดูวิวกันไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ ข้างหน้ามีวัว <laughs> ข้างหน้ามีวัว ตัดหญ้า นะฮะ ก็จะเป็นคลื่นเป็นเนิน นี่ก็เป็นฝูงวัว สวยมาก อุ้ย กระต่าย <laughs> กระต่ายอยู่กลางนา กระต่ายน้อย มันก็จะเป็นเรื่องปกตินะคะ เราจะเห็นกระต่าย เราจะเห็นกวางนะคะ ถ้าแถบทางเดนมาร์กนะคะ ก็จะเป็นเรื่องปกติ เขายังมีกวาง มีกระต่ายเยอะนะคะ ตามธรรมชาติ นู่นแล้วก็แมวป่า มีแมวด้วย เราก็เข้ามาก็เริ่มมีบ้านคนถี่ขึ้นแล้ว อันนี้เริ่มเป็นเมืองละ เมืองน้อยๆ หมู่บ้านน้อยๆ นี่ร้านค้าน้อยเห็นไหม มีไข่ขายด้วย มีไข่ มีน้ำผึ้ง มีผัก <laughs> นี่แหละค่ะ บ้านเขาก็จะประมาณอย่างเงี้ย น่าอยู่ทุกคน ถึงจะเป็นแบบว่าเหมือนจะเป็นแบบ เรียกว่าอยู่บ้านนอก แต่บ้านช่องเขาก็น่าอยู่นะ บ้านเมืองเขาก็น่าอยู่ มันไม่ได้ลำบากแร้นแค้นอะไรมากมาย ในบ้านยังเป็นบ้านสไตล์โบราณ บ้านสไตล์บ้านเก่าโบราณ สมัยใหม่นี่เขาจะเริ่มทำบ้านแบบทรงสี่เหลี่ยม อันนี้ยังถือว่าเป็นบ้านสไตล์โบราณเก่าบ้านดั้งเดิม สมัยใหม่เขาสร้างเดี๋ยวนี้เป็นสี่เหลี่ยม <laughs> เป็นบล็อก คงจะง่ายกับการดูแลอะไรของเขาประมาณนั้นละมั้ง แต่ในส่วนตัวแม่จ๋าชอบสไตล์เก่าๆมากกว่า สวยเนาะทุกคนเนาะ โอเคเอาละค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะนะคะ ทุกคนเนาะ ก็เดี๋ยวยังไงเราเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวพามานั่งขับรถเล่นกันอีกในคลิปต่อๆไปนะจ๊ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า